ในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ประเทศไทยยังเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม และเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวชาวออสเตรเลียวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ชื่อของเธอคือเชอรี่แอนดันแคน เชอรี่เดินทางมาไทยด้วยความฝัน อยากท่องเที่ยว เปิดโลก และใช้ชีวิตอย่างอิสระ แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่า การเดินทางครั้งนี้จะกลายเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายในชีวิต คืนวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เชอรี่ขึ้นรถแท็กซี่ในกรุงเทพ ไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง จนกระทั่งเช้าวันต่อมา มีคนพบร่างของเธอ ริมถนนเปลี่ยวในจังหวัดนครปฐม ร่างของเชอรี่ถูกทิ้งไว้ในสภาพเปลือย มีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ตำรวจยืนยันในทันทีว่า นี่คือ คดีฆาตกรรม การสืบสวนพุ่งเป้าไปที่ชายคนหนึ่ง คนขับแท็กซี่ชาวไทย ผู้เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเชอรี่ เขาถูกจับกุม ถูกสอบสวน และในที่สุดศาลมีคำพิพากษาว่าเขามีความผิด ชายคนนั้นถูกตัดสินจำคุก ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงแล้ว แต่ไม่นานหลังจากนั้น คดีนี้กลับพลิกผันอย่างไม่คาดคิด จำเลยกลับคำให้การ อ้างว่าเขาถูกบังคับให้รับสารภาพ ถูกซ้อม ถูกข่มขู่จากเจ้าหน้าที่ คดีถูกนำกลับมาพิจารณาใหม่ และในที่สุดศาลมีคำสั่ง ยกฟ้อง ชายผู้ต้องสงสัยเดินออกจากเรือนจำ ในขณะที่ความจริงของเชอรี่ยังคงถูกฝังอยู่ในความมืด คดีนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงต่างประเทศ สื่อออสเตรเลียตั้งคำถามต่อกระบวนการยุติธรรมของไทย รัฐบาลออสเตรเลียออกมาแสดงความไม่พอใจ ชื่อของเชอรี่แอนดันแคนจึงไม่ใช่แค่ชื่อของเหยื่อ แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของคดีที่ไม่มีคำตอบ ความยุติธรรมที่ไม่เคยเกิดขึ้น จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าใครคือคนที่พรากชีวิตของเธอไป เหลือเพียงเรื่องราวที่ยังคงหลอกหลอน และถูกเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน